ก็โครงการ Fix IT Center ก็เป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเราเนี่ยได้มอบหมายภารกิจให้กับสถานศึกษาของรัฐในการดำเนินงานบริการชุมชนนะในเรื่องของการซ่อมสร้าง เพื่อ สร้างและก็ซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้การเกษตรให้กับ ชุมชนและหมู่บ้านก็มีภารกิจอยู่3ภารกิจด้วยกันก็คือการซ่อมสร้างแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทอดนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ top up สินค้าของ ชุมชนที่มีอยู่แล้วก็ในเรื่องของการสอนอาชีพให้กับชุมชนเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจและวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานโครงการ Fix IT Center Fix IT จิตอาสาครับผมก็จะมีในส่วนของช่างนะทีมช่างก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือการเกษตรแล้วก็ในส่วนของช่างยนต์ก็จะซ่อมเกี่ยวกับเครื่องใช้การเกษตรแล้วก็ของเครื่องมือเครื่องใช้ในเกี่ยวกับชีวิตประจำวันแล้วก็ในส่วนของทีมสอนอาชีพระยะสั้นก็จะมีตัดผมชายตัดผมหญิงในเรื่องของการสอนทำอาหารแล้วก็ในเรื่องของการ top up นวัตกรรมที่มีอยู่ที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการทอผ้าพรมเช็ดเท้าอันนี้เราก็จะมาต่อยอดในเรื่องของการแพ็กเกจให้กับถ้าเป็นชิ้นงานเนี่ย100 ชิ้นวันนี้ก็รู้สึกจะเกินไปแล้วครับนะเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วก็กลุ่มที่ใช้บริการเนี่ย200 คนของเราก็คาดว่าน่าจะเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้แล้วก็ของเราเองเนี่ยก็มีเป้าหมายคือทำตามภารกิจแล้วก็นอกเหนือจาก2วันที่กำหนดมาให้เราแล้วเราจะขยายผลในเรื่องของการดำเนินงานต่อเนื่องนะนอกจากที่จะกำหนดมาให้แล้วเราก็จะทำภารกิจ เพิ่มเติมอีกครับผมก็ในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างเองเรามีความพร้อมในเรื่องของครุภัณฑ์ในเรื่องของความพร้อมเรื่องบุคลากรในเรื่องของการสอนอาชีพให้กับชุมชนและก็ท้องถิ่นนั้นเราจึงมีความพร้อมในเรื่องของการจัดการศึกษาและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อชุมชนอย่างแท้จริงเราก็จะมีการบูรณาการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่ออกมาให้บริการชุมชนเนาะนอกจากจะมาในตามโครงการ Fix IT Center กันแล้วก็จะมีโครงการในเรื่องของ จิตอาสาอื่นๆอีกมากมายนะ ในเรื่องของ จังหวัดเคลื่อนที่ก็ดีในเรื่องของ การสอนอาชีพระยะสั้นก็ดีอันนี้เราก็จะให้บริการชุมชนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วก็ถ้าชุมชนไหนมีความต้องการอยากให้เราไปบริการชุมชนก็สามารถแจ้งความต้องการมาได้ที่ทางวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัยครับผม
วันนี้ได้นำชาวบ้านและผู้ที่รับบริการ หลากหลายอาชีพนะครับที่เช่นตัดผมซ่อมมอเตอร์ไซค์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วประชาชนมากจำนวนมากมารับบริการครับ นักเรียนที่เรียนได้ประสบการณ์ชีวิตจริงได้ซ่อมได้อาชีพจริง จบม.3 และต่อ 3 ปีสามารถประกอบอาชีพได้เลยครับผม
มีซ่อมพัดลมซ่อม เครื่องใช้ต่างๆครับ ในหมู่บ้าน ผมซ่อมไปประมาณ5-6อย่างแล้วครับ เกิด ทักษะ เยอะแยะมากมายครับ ทักษะการคิด ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทักษะการวิเคราะห์ ทักษะการ ดัดแปลง สิ่งที่ไม่มี เยอะเลยครับ ได้ประสบการณ์ได้ ความรู้ใหม่ๆ นอกสถานที่ศึกษาครับ ก่อนเข้าคือแบบทำอะไรไม่เป็นเลยครับ พอหลังจากการศึกษามาได้เป็นอะไรทุกอย่างเลยครับ ชอบครับชอบการปฏิบัติอยู่แล้วครับ ส่วนตัว ชอบทำอะไรแบบ ประดิษฐ์อยู่แล้วครับ ส่วนตัวผมทำงานอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ ทำงานพวกช่างแอร์จานอะไรแบบนี้ครับ ผมก็เอาไปใช้ ตอนทำงานครับ หาตังค์ช่วงปิดเทอม ขอเชิญชวนก่อนแล้วครับ ใช้ได้จริง เอาไปปฏิบัติได้จริง แล้วก็ทำงานได้จริงครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เอาไปใช้งานได้จริงแบบ เป๊ะเลยครับ ใช้งานได้จริงเป๊ะเลยครับ